สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณความรวยค่ะ
เป็นยังไงบ้างขาครับ เป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณความจน ที่ช่วยวกวนจริงใจ หนึ่งเดียวก็คืออ้าย
สีวัดใจทำใจวกวน พอสอวัดใจ คู่ชีวิตก็คือความจน วันนี้น้องจะขัดสน คนสอบได้คืออายคนเดียว เป็นสาวก็สาวติงสาวคาเฟ่มันบ่เท่หรอกเด้อ
อ้าย
ค่ำคืนร้องเพลงเลี้ยง
กาย
จะมีชายใดมาคอย
เกี่ยวข้อง
อาจจะบุกรถไอ้เวียลอย
โอ้ยไอ้ปุ้มได้จริง
อย่าปริญญาใจเลย
เดอมเมาลายจรีลายจรี
รักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา
พอบ้านกลาง
พูดการศึกษาน้อย
โอ้ย
ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีที่อายเฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาสใจ ยิ่งพบยิ่งใคร
ใหญ่น้องไปปรวน
มั่นใจอายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิตเพราะมีอายคอยดึงไว้ เป็นที่ยามท้อ
แน่
นก